สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ป้า วันนี้วันคริสต์มาส วันนี้ป้าหยุดงาน เมื่อวานทำโอ้โห ของฝัน กลับมาจากทำงานหกโมงก็มานั่งห่อของฝัน ลูกหลานเยอะ โอ้ย แม่กับพ่อก็มานะ เนี่ย นี่นี่ แม่กับพ่อมา นี่ เห็นไหม เอามาไว้นี่ด้วย เอาแกมาไว้ด้วยที่ต้นคริสต์มาส แกมีความสุข เดี๋ยวนะทุกคน
Selfie then. You're hilarious with your Christmas outfit, you know. You're such a lady with your Christmas outfit. Oh, you bloody gone out shopping.
วันนี้อยู่กันแค่สามคน ลูกคนเล็ก แล้วก็ไอ้ แล้วก็ ป้าแล้วก็ แล้วก็แฟนเขาทำกับข้าวอยู่ตอนเนี้ย
You should be matching father and daughter, look, get kinky.
Next year we'll have to wear the same.
Yeah, we'll get all matching pyjamas.
We'll all be Grinches.
No, we should all get, yeah, matching pyjamas.
อ่า
We'll be Grinches.
ข้างนอกวันนี้วันนี้ช็อปปิดหมดเลยวันนี้ เขาอยู่บ้านใครบ้านอยู่ครอบครัวใครครอบครัวโอ้ นิว <laughs> ลงมา
Lisa, Lisa's picture the first week. We're gonna take a picture later of the last week.
อืม
Like, you'll see the difference. I'm in such a good mood now. I'm so happy.
ข้างนอก ฝนก็ ตกเมื่อคืนนะ แฉะ นี่ดีนะถ้าฝนไม่ตกนะ มันจะ ป้าไม่มีพระป้าก็เอารูปมา เนี่ยได้พระมาองค์
Basically, before I got with Jamie, she was with Jamie. We haven't spoken since.
ค่ะไปดูห้องครัว
I saw her and I said hello, do you know what I mean?
ทาน ห้องข้าว
She's passed, grow up, do you know what I mean? I know you for years. My mum used to bloody look after you, do you know what I mean?
ไป
Why can't I with Brad rest your life? I'm not like that.
โต๊ะ
She went, oh, well, she's
เมื่อคืน เลิกงานมาป้าก็มานั่งมาทำโต๊ะเนี่ย
So like, I told you, I'm not sexy like that, but
เสียงดัง อืม
Yeah, I know all about anyway, yeah.
it's a language though.
เอาละ
Shay tells me, Shay's like, I wish you two were friends because, do you know what I mean?
เสียงเพลง
Our friends with Shay.
ห้องนี้ เสียงดังเพลงเพลงเข้าไอ้ YouTube แม่ป้า
Yeah. And all the girlfriends come. I know, I, I've, I've been in the talk her like, oh, do you know what I mean? Pass pass, but she don't wanna do that anymore. I, I don't worry.
Well, I got a lot of friends.
Listen.
If I got a lot of friends, so don't worry about it.
อืม งั้นเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวป้า ป้าจะทำอะไรสักหน่อย ช่วยเขาทำอะไร กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะ Happy New Year Happy Christmas ทุกคน อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวจะไม่ได้เจอป้า อืมเนี่ยเอานั่งคุยก่อน กี่นาทีละ
That's why when she
เออกี่นาทีไม่รู้ป้ามองไม่เห็น <laughs> ไม่ได้ใส่แว่นตา อ้าว ซันต้าล้มแล้วเนี่ย แหม ซื้อมาจากเมืองไทยเนี่ย ของเมืองไทย นี่อัน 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 มาติดสามอันเลย ซื้อมา ซื้อมาไล่อันอยู่หลานเอาไป ให้หลานเลือกไป แล้วนี่เหลือจากเลือกหลาน ก็ได้เอาไว้ อะ วันนี้มีความสุข ขอให้ไอ้นี่เงินไหลมาเทมานะทุกคน ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองทุกคนนะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยจ้า Happy Happy New Year Merry Christmas and Happy New Year for everyone. Thank you for for uh, thank you for watching uh, video ป้าต๋อยอืม เท่านี้นะจ๊ะทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้ป้าด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งนะ จ้าป้ามีคลิปใหม่ๆก็มันจะจะได้ลงมา จะได้ขึ้นไปให้ดู บ๊ายบาย